หอไตรกลางน้ำที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเนาะนี่เนาะสวยๆเนาะบัวเขาเรียกบัวอะไรเนาะอนุสาวรีย์พระอมรดลใจอ้มอ้มเนาะเจ้าเมืองตะการพืชผลอ๋อครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชอร์ชาชาแนลมาเจอกันอีกแล้วครับวันนี้มาที่อำเภอตระการพืชผลวันนี้พา เอฟ ซี มาเที่ยวที่หนองขุหลุเนาะอยู่ที่อำเภอตระการพืชผลวันนี้ก็มาถึงแล้วช่วงนี้ก็เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆเนาะวันนี้ก็มาถึงตอนนี้ก็อยู่ในสวนแล้วเนาะทางเข้ามาก็ตรงนี้เนาะทางเข้ามาอยู่นี่เข้ามาก็ติดติดถนนใหญ่อะเนาะเข้ามาถึงแล้วเนาะแล้วว่าจะสวนขุหลุจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี เดินดูเดินดูเท่าที่เดินดูได้เนาะเพราะว่ามองดูนี่ก็มันก็กว้างกว้างพอสมควรเนาะแล้วก็ยังมีการก่อสร้างอะไรอีกไม่รู้เนาะไปไปดูพร้อมกันเลยครับนี่ครับตอนนี้ก็เป็นทางเข้าเนาะจากฝั่งหนึ่งของสวนขุหลุหนองหนองขุหลุเนาะไม่รู้จะเรียกสวนหรือเรียกหนองดีเนาะก็น่าจะได้ทั้งสองอย่างเนาะเพราะว่าเป็นก็คล้ายๆเป็นสวนนะเนาะเนาะทางเข้าก็จะมีเกี่ยวกับอะไรเนี่ยเกี่ยวกับศาสนาแล้วมั้งนี่เนาะเนี่ยตรงนี้ครับหนองขุหลุที่เขาเข้ามาก็คือเป็นเป็นที่ตั้งของหอไตรแก่ที่สุดในประเทศไทยที่ได้ได้ฟังมาเนาะเราจะไปดูว่าหอไตรมันเป็นยังไงอันนี้ก็นี่เนาะดูประวัติประวัติเมืองเมืองตะการพืชผลเนาะอยู่ตรงนี้เนาะนี่ครับใครมาก็ก็มาอ่านได้เนาะตรงนี้ประวัติเนาะตั้งแต่โน่นขึ้นมาก็มีเขียนไว้อยู่เนาะเขียนบอกประวัติอำเภอตะการพืชผลเสามิ่งเมืองตะการพืชผลเนาะต้นนี้เป็นเสามิ่งเมืองเนาะนะครับ ไป เดินเข้าไปเนาะโน่นแหละ หอไตรอยู่ฝั่งโน้นเนาะ ตรงนี้ถ้าเป็นตอนเย็นเนี่ยน่าจะ เป็นไฟสว่างสวยไงเนาะ ไม่รู้ว่าเปิดทุกวันหรือว่า จะเปิดเฉพาะมันมีงานหรือเปล่าเนาะไฟตรงนี้เป็นซุ้มไฟเนาะ สวยงามถ้ากลางคืนเนาะ แต่ว่า ไม่ได้มากลางคืน มากลางวันเนาะ ออนซอนตราการ ที่นี่หนองขุหลุเนาะ ครับ เอฟ ซี ได้ดูเนาะเนี่ย ทางเข้าไปเนาะ ที่จริงแล้วเข้าไปมันก็คงจะไม่ได้ถึงตัวหอนะ ไปทีนี้ก็เดินเข้าไป ดู หอพระไตรหนองขุหลุ หอพระไตรกลางน้ำหนองขุหลุเนาะ ไม่รู้ว่ายังเข้าไปได้ไหมเนี่ยเนาะ เนี่ยครับ หนองนี่กว้างนะ ไม่ได้เกิดจากคนขุดขุดนะเนี่ย โดนทองมันเยอะเนาะ คุมันหลุดแสดงว่าคุใหญ่นะเนี่ย ทองคำมันเลย หล่นลงไปทำให้ดินมายุบเนาะ อันนี้ตำนานครับตำนาน เป็นตำนานเล่าขานกันมาเนาะ เนาะไป ลองเข้าไปดู น่าจะไปได้อยู่มั้ง แต่ว่าก็แข็งแรงอยู่เนาะเพราะว่าเราเหยียบไปก็ มันไม่ มันไม่สั่นมันไม่อะไรเนาะ เนาะ หนองขุหลุ นี่เนาะเดินเข้าไปมันก็ ไม่สั่นไม่อะไรมันก็แสดงว่าแข็งแรงยังแข็งแรงเนาะ เดินดูได้เนาะ เป็นหนองบัวหนองใหญ่เลยเนาะ นี่ครับ รอบๆข้าง ข้างหนอง ข้างหอไตรกลางน้ำเนาะ ก็เป็นเออมันเป็นแบบ นี้ก็จะเป็นเก่าแก่ที่สุดอย่างว่าเนาะดูดูลักษณะ ดูก็ เก่าอย่างว่าเนาะ เดินไปก็ระวังไปเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่า ช่วงนี้เขาให้ นักท่องเที่ยวเดินเข้ามาดูหรือเปล่าเนาะ กลัวว่าจะ เกิดอันตรายเนาะ แต่มันก็ดูแล้วก็แข็งแรงดูก็น่าจะยังเดินได้อยู่หรอก นะ ก็มีบางที่มันหักเหมือนกันเนาะ นี่เนาะ หอไตรกลางน้ำ นี่เนาะ หนองขุหลุ เนาะเนี่ย เอฟ ซี ได้ดูเนาะ ไม่รู้ว่า ตรงกระเบื้องนะข้างบนน่าจะเป็นกระเบื้องเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นของใหม่ของเก่าเนาะน่าจะของเก่าว่าเนาะ หรือว่ามาบูรณะ ไม่ไม่ไม่แน่ใจเนาะ รูปทรง มันก็เหมือนสมัยก่อนเลยเนาะ เนาะเนี่ย อาจจะมืดๆหน่อยเนาะ นี่ครับ หอไตร กลางน้ำ ที่ เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเนาะ ตามที่ประวัติ อ่านดูคร่าวๆเนาะ ตรงนี้ ก็ดังที่ทราบแล้วคนที่สร้างก็ อยู่ในที่ ที่เขียนประวัติไว้อะเนาะมีอยู่เนาะ ช่วงนี้ก็ ฝนจะตก มันก็เลยมืดๆหน่อยเนาะ เนาะ เดินดูข้างๆเนาะ นี่เนาะ ทรงอย่างนี้มันก็ยังว่าเนาะเป็นทรงโบราณจริง ดูแล้วเนาะ แต่ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรเนาะ ไปเป็นไตร มันมีพระปิฎกหรือ อะไรหรือเปล่าเนาะมีคัมภีร์มีอะไรไหม แต่ถ้ามีก็คงจะไม่อยู่ที่นี่เนาะเพราะว่าถ้าตรงนี้มันจะมีไอน้ำขึ้นไปเนาะ มันอาจจะทำให้ เสียหายได้เนาะก็ไม่แน่ไม่แน่ใจเนาะ พออ่านดูก็ดูประวัติก็ไม่รู้ว่า ยังมีอยู่ไหมเนาะ ลายลวดลาย ถ้าเป็นประเมินค่าไม่ได้เลยนะเนี่ย ตรงนี้ ต้องใช้ เชือก มัดไว้เลยวะเนี่ย ว่ามันเก่ามากแล้วเนาะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในมีอะไรเนาะ ถ้าขึ้นไปได้เนี่ยโอ้โหเจ๋วเลยเนาะ น่าจะทำ ทำบันไดเนาะไปแล้วก็มีที่เปิดดูนิดหน่อยเนาะยังดีหรือว่า ถ้าเปิด ถ้าไปเปิดก็อาจจะทำให้ อากาศมันเข้าหรือเปล่าไม่รู้เนาะเลยไม่ให้ขึ้นไป ก็ไม่ให้ขึ้นไปข้างในเนาะทำเป็นชั้นแล้วก็ดูห่างๆเนาะ ก็น่าจะดีเนาะ โอ้โหนี่ไม่รู้กี่ต้นเลยเสาเนี่ย จะนับดู หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้ายี่ห้า เสายี่ห้าต้นวะเนี่ย ครับ เล็กๆเนี่ยเสายี่ห้าต้น มีชนิดกลมเลยเนาะ แต่ไม่รู้ว่าลึกขนาดไหนเนาะตรงเนี้ย เนี่ย ข้างล่างเนาะไม่รู้ว่าลึกขนาดไหน ดูแมลง แมลงเยอะเลยเนาะข้างล่าง นี่เนาะไม่ใช่ไม่ใช่น้ำโดนลมนะอันนี้มันเป็นแมลงเนาะ แมลง เยอะเลยสงสัยมันจะเย็นแล้วเนาะตรงนี้ คงจะเย็น เนาะ หอไตร ขุหลุเนาะหอไตรขุหลุ เดี๋ยวไปดูอีกมุมเนาะ มุมด้านใต้เนาะ ด้านใต้วะเนี่ย ไม่แน่ใจเนาะด้านที่ ฝั่งตรงข้ามกันแหละเนาะ เนาะ บัว เป็นสระบัวเนาะ สระใหญ่เลย เป็นสระบัวสระใหญ่เลยเนาะ ตรงนั้นก็มีการก่อสร้างไม่รู้ก่อสร้างอะไรอีกเนาะ ไปถ้าหน้าฝนมาเราไม่รู้สร้างอะไร ถนนก็สร้างสร้างหน้าสร้างหน้าฝนฝนนี่แหละ หอไตรขุหลุเนาะอยู่ อยู่กลางน้ำ ไม่ใช่ไม่ใช่ขุดนะเนี่ย ทองทองมันทะลุคุออกมาเนาะ มันเลยเกิดเป็น ดินมันยุบก็เลยกลายเป็นหนอง เขาเรียกหนองขุหลุเนาะ ดูเนาะ ดูลวดลายเนาะ น่าจะประเมินค่าไม่ได้เนาะ นี่ครับ หอไตรขุหลุ ที่อำเภอตระการพืชผล หอไตรกลางน้ำที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเนาะ สงสัยจะยังคงมีที่เดียวนี่มั้งเนาะ สำหรับหอไตรกลางน้ำ เนาะดูลวดลายเนาะ ดูลวดลาย รูปทรง แปลก หูแปลกตาเนาะ รูปทรงข้างๆเนาะ นี่ครับ รู้กี่ร้อยปีแล้วเนี่ยเนาะ นี่ก็ พอดูตัวนี้เสร็จแล้วก็จะพา เอฟ ซี เดินไป รอบๆดูเนาะ เดินรอบๆไปอีกหน่อยเนาะ ถ้ามีเรือน้อยลงเนี่ยเข้าท่าให้เนาะ ไม่รู้ว่าดอกบัวอะไรเนาะสวยๆเนี่ย นี่เนาะ นี่ ไม่รู้ดอกบัวอะไรเนาะสวย ออกสีชมพูเนาะ นี่เนาะ สวยๆเนาะ บัวเขาเรียกบัวอะไรเนาะ ดอกใหญ่เลย ดอกอะไรไม่รู้สีเหลืองเลย ข้ามไปดูหน่อยเนาะ โอ้เป็นดอกจริงๆด้วยเนาะ หรือว่าต้นอะไร กลิ่นมันแปลกๆเนาะ เป็นดอกเนาะ พอขยับหน่อยนี่ร่วงเลยเนาะ เต็มต้นเลย เยอะเลยเนาะไม่รู้ต้นอะไรนั่น ที่เราดูภาพเก่าๆเนาะมันจะเป็นอย่างนี้แหละ นี่เนาะ บังเอิญกับ มันมืด หอไตรกลางน้ำ เก่าแก่ที่สุดเนาะนี่ครับ ดูภาพมุมไกลๆเนาะ โอ้ยเราฝั่งโน้น มันจะสว่างนะเนาะมันก็เลย มาฝั่งนี้ก็เลยมืดนะเนาะมันเป็นการย้อนแสงนะนะ ครับ เนาะเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี เดินไปนู่นหน่อยเนาะ ตรงนี้ฝนก็กำลังลงเม็ดนิดๆนะเนาะ จะเดินไปอีกหน่อยเนาะ จริงแล้วเขาเขียนไว้ตรงนั้นว่า ห้ามผ่านเนาะ เราจะลองเดินไปดู ดูเขาจะว่าอะไรเปล่าเนาะ คงไม่ว่ามั้งมันเอารถเข้ามาเนาะ เดินเข้าไปเฉยๆ เนาะ อีกมุมหนึ่งเนาะ ไตรกลางน้ำ ช่วงนี้ไม่ได้ไม่ได้ใส่กันสั่นเนาะไม่รู้จะสั่นหรือเปล่า อาจจะ ภาพมันอาจจะไม่นิ่งเนาะ ครับ ภาพมันอาจจะไม่นิ่งเนาะ ไม่นิ่งก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ใส่กันสั่นตอนนี้พอเวลาซูม มันจะต้อง ปลดกันสั่นออกเนาะนี่ครับ ครับอีกมุม อีกฝั่งของ หอ หอไตรกลางน้ำ หนองขุหลุ อำเภอตระการพืชผล นะครับ ก็จะคล้ายๆกันแล้วเนาะมาฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เพราะว่าเหมือนกันทุกด้านนะเนาะ คล้ายๆว่ามันเป็น คล้ายๆเหมือนกับเป็นบ้านสี่เหลี่ยมเนาะ สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะไรสี่เหลี่ยมจัตุรัสวะ คล้ายๆเนาะ เพราะว่ามันมีเสา มีเสายี่สิบห้าต้นเนาะมันก็แถวละห้า ฝั่งนี้ก็ห้า ก็น่าจะเท่าๆกันนะครับ สำหรับหอ ไตรขุหลุ เป็นหอไตรกลางน้ำที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย อยู่ที่ อำเภอตระการ จังหวัดอุบลราชธานีเนาะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะเข้ามาดูครับ ครับเพราะว่า มันเป็น ของเก่าที่สุดแล้วเนาะ เพราะว่าที่ประเทศไทยไม่มีแล้วมีตรงนี้ที่เดียว เป็นหอไตรกลางน้ำ เพราะมันจะมีประวัติอยู่เนาะเนี่ย เกี่ยวกับหนองน้ำเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าขุดเอาเนาะ มันเป็นทองที่ ที่หล่นจากคุที่มันมัน มันทะลุอ่ะมันก็เลยทำให้ดินนี้เป็น เป็นหลุมลงไปเนาะเป็นหลุมเป็นบ่อลงไปก็กลายมาเป็น หนองขุหลุเนาะ มาข้างในนี่กว้างเลยเนาะถ้าเข้ามาข้างในน่าจะเป็นคล้ายๆเกาะเนาะ นี่เนาะ ถาม ช่างก่อสร้างเขาเนาะเพราะว่าให้เดินไปนี่ก็ได้ แล้วก็เดินรอบๆไปนู่นเนาะ เราจะไปไปตรงโน้นเนาะ เสาวรีตรงโน้นเนาะ ลองไปดู อาจจะเป็นที่ ชมวิวเนาะตรงนี้ ชมวิว มาพักผ่อนเนาะนักท่องเที่ยว เนาะ เนาะตรงนั้นก็ เป็นบันไดลงเนาะ อาจจะเป็นลงท่าน้ำหรือถ้าจัดงานลอยกระทงนี้ก็ คงจะลงไปลอยกระทงตรงนี้เนาะ ทางเดิน มีบันไดลงอยู่เนาะ เป็นบันไดลงอยู่เนาะตรงนี้ กว้างด้วย หนองขุหลุ อำเภอตระการพืชผล นะครับ นี่เนาะแต่ละช่วง ก็จะมีนี่แหละ เว้นมาแล้วก็จะเป็นทางเดินเนาะยาวไปโน่นเลย ไปโน่นทางสะพานอีก ที่หนึ่งเนาะ ข้าม ข้ามหนองเนาะ หนองหรือคลองเนี่ย คลองก็น่าจะได้ละมั้งเพราะมันเป็นคลองยาวมาเลยเนาะ หนองขุหลุเนาะ ฝนก็ลงเม็ดเรื่อยๆนะเนี่ย ไป เข้าไปตรงนี้อนุสาวรีย์เนาะ เนาะสุดท้ายเราก็เข้ามาได้แล้วเนาะ ตรงอนุสาวรีย์เนาะเราไปดูว่า เป็นอนุสาวรีย์ของใครเนาะ อนุสาวรีย์ พระอมรดลใจ อ้ม อ้มเจ้าเมืองตระการพืชผลอ๋อเป็นเจ้าเมืองเนาะ นี่ครับ เป็นเจ้าเมืองตระการพืชผลเนาะ แล้วครับ เอฟ ซี ได้ดูเนาะแล้วก็เข้ามาถึง ตรงอนุสาวรีย์แล้วเนาะ เรามาถึงอนุสาวรีย์เจ้าเมืองแล้ว ช่วงนี้ก็ เที่ยงแล้วเนาะ นี่แหละครับ เมืองตระการพืชผลเนาะ เรามาจากโน่นเนาะทางเข้า ทางนี้เนาะ จะพา เอฟ ซี ไปฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้ไปโน่นแหละ ขับรถรอบ ไปโน่นเนาะ นี่แหละ หนองขุหลุอำเภอตระการ ไปเราไปต่อเนาะ ไปโน่นเป้าหมาย โน่นแหละสะพานไม่รู้จะมีทางไปถึงเปล่าเนาะ อันนี้ทางไม่ใช่ทาง ทางรถวิ่งนะอันนี้เป็นทางวิ่งออกกำลังกายเนาะ เป็นทางทางรอบ รอบหนองคุ หนองขุหลุเลยเนาะ อีกฝั่งหนึ่งของ หนองขุหลุเนาะไตรปี หอพระไตรอยู่ตรงโน้นเนาะ หอพระไตรกลางน้ำเนาะ มาฝั่งนี้ เราก็จะขับรถพา เอฟ ซี ไปโน่นเนาะ แล้วก็จะเข้ามาตรง สะพานตรงนั้นเนาะ นี่เราก็มาอีกฟากหนึ่งเนาะ อีกฟากหนึ่งของ หนองขุหลุ จริงว่าจะพา เอฟ ซี เข้าไปตรงโน้นเนาะพอดี ตรงนั้นมันก่อสร้างเนาะเขาไม่ให้เข้าไปแล้ว ปิดปิดไว้เนาะ เข้าไปไม่ได้แล้วก็เลยพา เอฟ ซี มาตรงนี้เนาะ มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ก็นี่เนาะ เป็นลาน เป็นลานหญ้าเนาะตรงนี้ มีควายชาวบ้านเนาะมาผูกไว้ จริงแล้วก็มานั่งพักผ่อนได้นะเนี่ย แต่ว่าช่วงนี้ มันชื้นเนาะ พื้นมันมีน้ำฝนอยู่ก็ไม่เหมาะเท่าไหร่เนาะ เหมาะให้ควาย มากินหญ้า ก็เลยชาวบ้านเลยเอาควายมาผูกไว้ตรงนี้เนาะ ครับ อีกฝากหนึ่งของหนองขุหลุอำเภอตระการพืชผล พา เอฟ ซี มาดู มาตรงนี้ ลมเย็นๆเนาะเพราะลมมันมาจากฝั่งโน้น เนาะ จริงเราจะเข้าไปตรงโน้นเนาะ พอดีเนี่ยครับกำลังก่อสร้างอยู่ ก็เลยเข้าไปไม่ได้เนาะก็เลยพา เอฟ ซี มาตรงนี้ มาดูรอบๆตรงนี้เนาะ นี่ครับ ควายมันมองอย่างนั้นว่าไอ้นี่มาทำอะไรวะเนาะมันคงแปลกใจอะเนี่ย ควายมันมองอยู่ นี่ครับ หนองขุหลุ อำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีเนาะถ้าใครผ่านไปผ่านมายังไม่เข้ามาก็ ลองเข้ามาดูเนาะ ว่าตรงโน้นนนหอหอไตรกลางน้ำ ที่เก่าแก่ที่สุด ในประเทศไทยเนาะ ก็ได้พา เอฟ ซี เข้าไปดูแล้วเนาะ ครับสำหรับคลิป หนองขุหลุ หอพระไตรกลางน้ำที่เก่าแก่ที่สุด ในประเทศไทยก็จะมาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้ อย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ได้ดูอีกครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีครับ